มิตซูบิชิปาเจโร่ อีลีท อิดิชั่น รุ่นท็อป ปี 2021 ออกปี 2022 รถมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ วารันตีรถยังเหลืออีก 3 ปี เลขไมล์วิ่ง 67,000 กิโลเมตร เครื่อง 2.4 GT Premium Elite Edition Black Top เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ขับ 2 เบาะหนังทั้งคันแท้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 2021 พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครูซคอนโทรล เกียร์แพดเดิลชิฟต์ เตือนการชนด้านหน้า กล้องถอยมองรอบคัน 360 องศา ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิด ปิดออโต้ เครื่องเสียง DVD จอทัชสกรีน จอทีวีกลาง กระจกไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟตัดหมอกหน้า แอร์ดิจิตอล แอร์ตอนหลังดิจิตอล กุญแจรีโมท 2 ชุดคู่มือ book service ครบ เซ็นเซอร์หน้า หลัง กล้องบันทึกวิดีโอหน้า เบรกมือไฟฟ้า รุ่นท็อปออปชั่นเต็มมีทุกอย่างงอที่ต้องมีท็อปสุดขับ 2 บอดี้สวยไม่มีชนหนักเข้าศูนย์เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ครบ วารันตีศูนย์ยังเหลืออีก 3 ปีตัวรถเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้า ราคา 139,000 บาท เครดิตดีๆ ออกรถฟรีดาวน์ส่งค่างวดได้ 4-7 ปี เลือกได้ ค่างวดเริ่มต้น 18000 บาทต่อเดือน ฟรีค่าจัดโอนค่าดำเนินการ ประกันภัยผู้ซื้อจ่ายเอง ซื้อเงินสดไม่มีแวต 7%ดอกเบี้ย เริ่มต้น 2.89 ถึง 8.0 สนใจติดต่อ 0864234699 รถบ้านบางเขนออกง่ายทุกอาชีพ